ทีนี้เราไปดูกันต่อค่ะ เรื่องราวของการสร้างความยั่งยืนกันบ้างค่ะ ล่าสุดค่ะทางด้านของเมืองไทยประกันชีวิต ขึ้นทะเบียนคาร์บอนฟุตพริ้นท์ขององค์กรต่อเนื่องเป็นปีที่ สาม ค่ะ บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ยืนยันความมุ่งมั่นด้านความยั่งยืนด้วยการขึ้นทะเบียนคาร์บอนฟุตพริ้นท์ขององค์กร หรือ ซี เอฟ โอ กับองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก หรือ อบก.ต่อเนื่องเป็นปีที่ สาม ครอบคลุมการประเมินการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งสโคป หนึ่ง สอง และ สาม โดยอ้างอิงข้อมูลจากปีฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการขึ้นทะเบียนต่อเนื่องสะท้อนถึงมาตรฐานและความโปร่งใสด้านสิ่งแวดล้อมของบริษัท สอดคล้องกับกลยุทธ์ อี เอส จี และเป้าหมาย Net Zero สำหรับสโคป หนึ่ง และ สอง ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม หรือคริสตศักราช สองพันสามสิบ โดยทางด้านของคุณสาระล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนระบุค่ะว่าการขึ้นทะเบียน ซี เอฟ โอ ต่อเป็นปีที่ สาม สะท้อนถึงคุณภาพการบริหารจัดการข้อมูลและเป็นฐานสำคัญในการวางแผนลดคาร์บอนอย่างเป็นระบบ สู่เป้าหมาย Net Zero อย่างยั่งยืน โดยตลอด สาม ปีที่ผ่านมาบริษัทได้เก็บข้อมูลและประเมินการปล่อยคาร์บอนจากกิจกรรมหลัก พร้อมรับการตรวจสอบจากหน่วยงานอิสระและปรับปรุงกระบวนการอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการลดคาร์บอนและใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ซึ่งแผนการลดการปล่อยคาร์บอนในสโคป หนึ่ง และ สอง ของบริษัท ได้แก่การเปลี่ยนรถยนต์ภายในเป็นไฮบริดและไฟฟ้า ปรับเครื่องปรับอากาศใช้สารทำความเย็นที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มาตรการประหยัดพลังงานภายในองค์กร การขยายใช้โซลาร์รูฟท็อปในสำนักงานใหญ่ สาขาและศูนย์การเรียนรู้ รวมถึงการเสริมสร้างความรู้และจิตสำนึกด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศให้กับพนักงาน ทั้งนี้ในพิธีมอบประกาศนียบัตรเครื่องหมายรับรองฉลากคาร์บอนจัดโดยอบก.คุณปราโมทศักดิ์กำจรรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสเป็นตัวแทนบริษัทขึ้นรับมอบจากคุณนกรตักกะวิรพัฒน์ผู้อำนวยการอบก.ณ ห้องคอนเฟอเรนซ์ฮอลล์สถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยหรือ ที ไอ เจ กรุงเทพมหานครค่ะ
เป็นความมุ่งมั่นด้านความยั่งยืนนะคะของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนค่ะ ซึ่งถือเป็นเทรนด์ที่สำคัญนะคะสำหรับภาคธุรกิจในยุคเวลานี้เลยค่ะ